มีเหตุวันนี้เลยต้องมาอัดด่วนครับกับเรื่องนี้เลยคือเรื่องบัตรคอนเสิร์ตของ Justin Bieber ที่ทำไมวันนี้ราคามันพุ่งไปที่คิดดูดิว่าสูงสุดเนี่ยเห็นประมาณ1.3 ล้าน Organizer Concert อะขายอยู่ที่ 16,500 บาท นี่ก็ว่าโหดแล้วนะ เราจะทำยังไงถ้าเราจะขายสินค้าอยู่ เราถอดบทเรียนอะไรได้บ้างจากเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้เราได้แตกกันตรงนี้เลย อันนี้ก่อนคือเรื่องแรกทำไมบัตรคอนเสิร์ตจัสตินมันถึงราคาพุ่งไปทะลุทะลวงในตลาดมือสองขนาดนี้นะครับ มันเกิดมาจากหลักๆ คือ 1 นี่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตซื้อบัตรจากต่างประเทศอันแรกเลยเนาะที่กลับมาเปิดขายในเมืองไทยนะครับเนาะซึ่งมันทำให้ความรู้สึกอั้นที่เรามีจากโควิดอ่ะมันโผล่ขึ้นมา นั่นคือสาเหตุแรกนะอันที่หนึ่งคือผมว่าเราทุกคนอยากดูคอนเสิร์ตดีๆนะอย่างล่าสุดเมื่อกี้ผมเพิ่งดูคอนเสิร์ตน้องอิงนะฮะอิงค์วรันธรก็รู้สึกมันน่าจะไปดูน้องอิงสดสดตัวเป็นๆไหมหรือโบกี้ไลออนอะไรเงี้ยเราก็อยากไปดูนะฮะผมว่าแฟนเพลงต่างประเทศแฟนเพลงสากลทุกคนก็รู้สึกแบบเดียวกันอยากไปดูโชว์ดีๆกันบ้างบางคนถึงขั้นล่าสุดบินไปดูโคเชล่านะที่ LA ที่อเมริกานะเพราะมันเราอยากถูกไหมเราก็อยากดูนั่นคืออันที่หนึ่งเราเลยยอมจ่ายแพงนะครับอันที่สองคือตัวจัสตินเองเนี่ยก็ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากแล้วนะครับ เนาะเพราะว่าระดับเบอร์จัสตินเนี่ยมันไม่ได้มาได้บ่อยๆนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า consumer surplus มหาศาลเลยครับทำไมต้องพูดถึงเรื่องนี้ไอ้ consumer surplus มันคืออหย่างนะฮะอ่ะโชว์ให้ดูตรงชาร์ตตรงนี้นะอ่ะหลบนิดนึงเดี๋ยวให้ video editor แปะโบ๊ะเข้าไปนะคือมันเป็นอย่างนี้ฮะคือ consumer surplus คือส่วนที่เกินออกมาจากราคาที่ผู้บริโภคยอมจ่ายนะอาจจะสูงประมาณนึง แต่ผู้จัดกลับชาร์จราคาเท่านี้ มันก็เลยทำให้เกิดสิ่งส่วนที่เรียกว่าส่วนเกินผู้บริโภคก็คือราคาที่ผู้บริโภคจ่ายกว่า น้อยกว่าที่ตัวเองยินดีจะจ่ายนั่นแหละนะครับตลาดไหนก็ตามที่เกิดสภาวะนี้เยอะๆ อย่างเช่นแบบเฮ้ยเส้นราคาถูกเกินไปอ่ะมันจะทำให้เกิดตลาดมือสองเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันเองเลย ไม่งั้นเราคงไม่เห็นพวกกระเป๋าแบรนด์ IG หรือว่ารองเท้าที่ฮิตเนาะหรือว่าแบรนด์เสื้อผ้าที่ หลังๆนี่ดีไซเนอร์แบรนด์อย่าง Off-White หลุยนะฮะกระเป๋ากุชชี่ขายในตลาดมือสองกันในราคาที่แพงกว่าไอ้ที่ว่าแพงแล้ว ในราคามือหนึ่งที่ซื้อมาจากช็อปอ่ะมันคงไม่แพงขึ้นขนาดนั้นหรอกถ้ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า consumer surplus ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบรนด์ luxury ที่คุณมีลูกค้าเข้ามาซื้อของใหม่ได้เรื่อยๆนะลูกค้าสามารถซื้อของซ้ำได้อะ มันก็คงจะไม่เป็นไรเนาะหลายๆแบรนด์เนี่ยเลือกที่จะไม่ขึ้นราคาสินค้ามากเท่าไหร่ มากเท่ากับราคาที่ผู้บริโภคยอมจ่าย สินค้า luxury การมีตลาดขายต่อมือสองที่ราคามันขึ้นนะกลับทำให้ภาพรวมแบรนด์มันโอเคขึ้นนะครับ อย่างหลาย ๆ แบรนด์อย่างอะไร Hermès อย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะไม่ใช้วิธีการชาร์จราคาสูงขึ้นไปเรื่อย ๆ ขนาดที่ผู้บริโภคยอมจ่ายตลาดมือสองแต่เน้นในการ limit supply มากกว่า เพื่อยังคงให้ consumer surplus ยังอยู่นิดหน่อยเนาะแบรนด์ไม่ต้องเก็บกำไรหมด เพราะไม่งั้นแบรนด์จะอยู่ไม่ยืนในระยะยาวนะครับแต่กลับมาที่บัตรคอนเสิร์ต บัตรคอนเสิร์ตไม่เหมือนแบรนด์ luxury ตรงที่ว่ามันทำครั้งเดียวอะอย่าง Justin Bieber คือมารอบเนี้ยถ้าเองไม่สามารถชาร์จได้หมดรอบเนี้ยคือจบแหละนะครับมันก็เลยทำให้เกิด ตลาดมือสองขึ้นมาตลาดมืดขึ้นมาที่เอามาเอาตั๋วที่ราคามือหนึ่งมันถูกกว่ามาขายในมือสองเนี่ยครับที่แพงกว่าเพื่อเก็บ consumer surplus ออกไปนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตลาด monopoly คือถ้าคุณจะดูคอนเสิร์ต Justin Bieber สด แบบรับเหงื่อ <laughs> นะเห็นทุกอย่างฮะตรงนั้นน่ะมันก็มีอันนี้อันเดียวอะนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเท่ากับเป็นตลาดผู้ขายรายเดียวเลยเป็น monopoly เลยนะครับแต่ราคายังต่ำกว่าลูกค้าก็ยอมจ่ายมากขึ้นเลยทำให้ บวกกับกระแสโซเชียลที่ทำให้ตลาดหรือคนหลายๆคนในโลกมันรู้ครับว่าเฮ้ยมันมีความต้องการเยอะจริงๆนะเห็นใครๆก็พูดถึงกันหมดเลยพ่อค้าที่มีเงินสดจับกระแสตรงนี้ได้ก็กดสิครับเอาไปแล้วก็ชาร์จราคาในระดับที่เขาคิดว่าลูกค้าจะยอมจ่ายมากกว่านั้นเข้าไปก็เลยทำให้พ่อค้าเนี่ยไล่เก็บ consumer surplus ทำกำไรจากตรงนั้นได้หมดวิธีการของพวกเขานะครับก็คือถ้ามันไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กันแน่ก็คือซื้อมาหลายๆแล้วตั้งหลายๆราคาไปเลยนั่นแหละคือกลวิธีของพ่อค้านั่นเองซึ่งถ้าคุณจะเป็นพ่อค้า ในเกมแบบนี้นะครับคุณต้องมีทีมงานเก็บหลายใบแล้วโพสต์ขายพร้อมๆกันได้ในหลายราคาเพื่อ test ว่าตกลงแล้ว consumer surplus มันมากแค่ไหน นะครับจึงทำให้เหมือนเราสามารถ test ราคาได้จึงทำให้สามารถทำกำไรจากตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราเป็นคนคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบแล้วเก็งกำไรจากบัตรคอนเสิร์ตคนเดียวได้เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเรามาลองมองต่อว่าแล้วในมุมของพ่อค้าเวลาที่ดีที่สุดในการจะเก็บกำไรจากตรงนี้อยู่ตรงไหนก็คือตรงจุดที่กระแสของการแบบหุ้ยมันเยอะ demand มันมากกว่าตั๋วที่มีขายอ่ะมัน peak สุดตรงไหนตรงนั้น consumer surplus ก็จะสูงขึ้นผิดปกติเท่านี้เพราะนั้นก็คือการจับกระแสโซเชียลนั่นแหละว่ามาในทางบวกหนักขนาดไหนเยอะขนาดไหนนะครับแล้วมันจะเกิดขึ้นใน2จังหวะก็คือตอนช่วงแรกที่คนมาแย่งซื้อตั๋วคอนกับอีกอันนึงคือตอนที่ใกล้ๆจะถึงช่วงคอนเสิร์ตมาแสดงแล้วกระแสมันยังดีอยู่มันมีกระแสโหมกระหน่ำมามันจะช่วงท้ายๆครับประมาณเดือน2เดือนก่อนคอนเสิร์ตเริ่มช่วงนั้นจะราคาดีสุดก็เป็นช่วงปล่อยนั่นเองซึ่งลักษณะแบบนี้จริงๆก็เคยเกิดขึ้นในตลาดคอนโดนะตอนที่เรามีการซื้อขายใบจองเยอะๆใช่ไหมครับเพราะคอนโดทำเลดีๆมันไม่ได้มาบ่อยๆก็เกิดขึ้นเหมือนกันถ้ามี consumer surplus หนาขนาดนี้แล้วก็มีพ่อค้าเล่นในตลาดเพราะรู้แกวอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็เหมือนกันคือคนจะเล่นคอนโดในลักษณะเก็งกำไรแบบนี้ได้ดีมันไม่ใช่เล่นห้อง2ห้องส่วนใหญ่เขาจองกันหลายๆห้องแล้วขายกันทีหลายๆใบจองนั่นเองนะครับล่าสุดตลาดหนึ่งที่กำลังผมว่ากำลังมาคือตลาดรถยนต์ EV ที่อย่างล่าสุดตอนนี้Ora Good Cat เนี่ยนะฮะ จองกันจนถึงสิ้นปีนี้ไม่มีรถส่งแล้วนะฮะคือโควต้าจากจีนหมดแล้วเขาก็เลยหยุดรับจองตอนนี้เชื่อป่ะใครก็ตามที่มีใบจอง Ora Good Cat อยู่ในมือแล้วเปลี่ยนใจยังไม่ซื้อ นี่คือโอกาสในการทำกำไรของคุณเลยนะขายใบจองได้ถ้าเขาเปิดให้เกิดการโอนสิทธิ์ก็จะขายไปก็จะทำกำไรจากตรงนี้ได้นะครับทีนี้ว่าต่อว่าแล้วถ้าคุณกำลังเล็งว่าจะทำกำไรจากสิ่งนี้อยู่คุณต้องทำยังไงบ้างหนึ่งคือคอนถัดมาถ้ามีจัดระดับ Justin Bieber มาอีกนะครับผม ในช่วงแรกๆเนี่ยที่ pattern ในตลาดยังไม่ชัดนะครับผู้จัดมีสิทธิ์จะ1ชาร์จราคาให้แพงขึ้นเชื่อสิว่าถ้ารอบนี้การขายต่อตลาดมือ2มีอย่างกว้างขวางและราคามือ2ที่ขายกันเนี่ย ขึ้นไปถึงหลักแสนน่ะอีกหน่อยนะครับผู้จัดคอนเสิร์ตจะออกบัตรราคาหลายหมื่นออกมาขายไออันแบบนั่งแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ใต้เขาเรียกนะเสยเงยขึ้นไปแล้วเจอจัสตินเลยอันนั้นน่ะจะชาร์จราคาแพงขึ้นระดับที่ เราแบบเห็นแล้วคงจะหูตาแบบ <gasps> ไปเลยอะนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้มันคือเทคนิคในการทำเขาเรียกว่า price discrimination ครับ คือทำไงก็ได้ให้คนที่ยินดีจ่ายแพงๆอ่ะจ่ายเพิ่มขึ้นไปอีก จากเดิมที่ราคาบัตรมันอาจจะแบบอะไรอะ4,000 6,000จนถึง 16,000ใช่ไหมคือราคาต่ำสุดถึงสูงสุดต่างกันไม่เยอะ แต่พอเห็นแล้วว่าบัตรที่ดีมากๆ คนยอมจ่ายกันหลายหมื่นบาท หลายแสนบาท ก็ชาร์จมันไปเลยสิ ผู้ผลิตหรือว่าผู้จัดคอนเสิร์ตก็จะได้เก็บ consumer surplus ตรงนั้นกลับมาหมดเลย นั่นเองนะครับ นั่นคือปรากฏการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผู้จัดจะชาร์จราคาตั๋วแพงขึ้น จริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งมาเกิด แต่ถ้าย้อนดูราคาบัตรคอนเสิร์ตในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันพุ่งสูงขึ้นมากๆ เพราะกระแสนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วแถมหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยในโลกที่โซเชียลเน็ตเวิร์กดันให้กระแสตรงนี้มันชัดเจนและขยายตัวได้เร็วด้วย คราวนี้มาต่อคือ แล้วถ้าเกิดเราจัดคอนเสิร์ตแล้วมันมีการเพิ่มบัตรเพิ่มรอบอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็จะทำให้ตรงนี้ครับผู้บริโภครู้สึกว่าเดี๋ยวก็มีเพิ่มบัตรเดี๋ยวก็มีเพิ่มรอบ ถ้าผู้จัดยังเพิ่มบัตรเพิ่มรอบกันอยู่เรื่อยๆ จนเป็น pattern ส่วนนี้ก็จะหายไป นั่นคือวิธีแก้ในตลาด ถ้าผู้จัดอยากจะให้ราคากลับมาลงมาอยู่ในจุดที่เป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าผู้จัดไม่อยากผู้จัดต้องรวมตัวกัน ว่าเฮ้ยเราจะไม่ไปเล่นเพิ่มบัตรเพิ่มรอบนะนะฮะอันนี้ต้องลองวิเคราะห์กันดูแล้วว่าการเจรจากับศิลปินเพื่อเพิ่มรอบ หรือเพิ่มบัตรคุยกับ organizer หรือทีมคุยกับทีมผู้จัดการศิลปินผู้จัดคอนเสิร์ตโปรโมเตอร์มันยากง่ายขนาดไหน ซึ่งถ้าเกิดมันยากอยู่แล้วอ่ะการไม่คุยแล้วเลือกไปทำ price discrimination คือเพิ่มบัตรราคาสูงๆครับเพิ่มที่นั่งที่มีราคาแพงๆ แล้วคำนวณออกมาซิว่าภาพรวมทำให้รายได้เพิ่มขึ้น อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าก็ได้กับอุตสาหกรรมคอนเสิร์ตในเมืองไทย แต่ถ้าในมองของภาพของสังคม สิ่งนี้ก็จะทำให้คอนเสิร์ตเป็นอะไรที่เข้าถึงคนที่มีรายได้น้อยได้ยากขึ้น ยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงไปเป็นเรื่องเศรษฐกิจเนาะเราโฟกัสเรื่องการตลาดแล้วกันใครอยากคุยเรื่องเศรษฐกิจก็ลงมาด้านล่างคุยกันได้นะเดี๋ยวจะได้คุยจะได้มาสนทนาเรื่องนี้กันต่อนะครับ โอเค แล้วเพื่อให้มั่นใจว่าขายบัตรหมดอ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า price discrimination จะเกิดขึ้นหนักขึ้นอีกนะครับ จะเกิดแบบขายบัตรในตู้ VIP ขายบัตรที่มีลักษณะพิเศษมากขึ้น เสยคาง Justin Bieber มากยิ่งขึ้น มีเวทีที่อยู่รายล้อมเผลอๆจะรอบตัวศิลปิน เพื่อให้สามารถขายบัตรในราคาที่พิเศษมากๆอย่างนี้ได้มากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ปรากฏการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตในช่วงต้นๆนะผมเชื่อว่าเนี่ยในช่วงปีนี้จะเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเราอาจจะเริ่มเหนื่อยหน่ายไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การเดินทางเริ่มสะดวกง่ายดายนะฮะแล้วคอนเสิร์ตสามารถจัดและเพิ่มรอบได้อย่างต่อเนื่องกระแสเหล่านี้ก็จะหายหมดไปนั่นเองเป็นธรรมชาติของมัน คราวนี้ มองต่อว่าถ้าเราเป็น organizer กลุ่มที่จัดคอนเสิร์ตบ่อย เราควรทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ควรจะทำก็คือ1ครับถ้าเป็นผู้จัดที่จัดบ่อย เราควรสร้างมาตรฐานในตลาด โดยการไม่เพิ่มรอบแต่เพิ่มบัตรและปรับราคาเพิ่มทำ price discrimination นะครับแล้ว ทำให้คนรู้สึกว่าบัตรมันจะไม่มีมาใหม่แน่นอน อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราชาร์จราคาเพิ่มขึ้นแต่คอนเสิร์ตเดิมไม่ต้องเหนื่อยมากขึ้นนะครับแต่อาจจะเหนื่อยในการนำศิลปินกลับเข้ามา เยอะขึ้น line up ศิลปินที่มากขึ้นนะครับผู้จัดบ่อยควรเล่นอย่างนี้ เพราะตัวเองมีอำนาจในการ วาง pattern ของตลาดมากกว่า แต่ไอคนที่จัดไม่บ่อยอ่ะมันจะเป็นคนแหกกฎของตลาดโดยการเพิ่มรอบ และทำให้ได้รายได้จากรอบหนึ่งให้ได้สูงสุด เพราะพวกนี้จัดไม่บ่อยถูกไหมอาจจะปีนึงจัดแค่คอนสองคอน ทำแบบนี้เขาจะได้เปรียบมากกว่า อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับในวงการแล้วว่าตอนนี้นะครับจำนวนของผู้จัดหรือโปรโมเตอร์หรือ event organizer ที่มาจัดแบบนี้มีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ โอเคสรุปรวบตัวอย่างนิดนึงคือ แล้วเรานักการตลาดเราจะเรียนรู้ได้อะไรมั่งจาก บัตรคอนเสิร์ต Justin Bieber ครับ ผมว่าอันนี้มันสามารถเอาไป apply ใช้อุตสาหกรรมอื่นได้นะ ยกตัวอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยครับ จริงๆเนี่ย อุตสาหกรรมรถยนต์ที่เริ่มมีปัญหาเรื่องขาดแคลนชิปผลิตไม่ทัน EV เนี่ยแบตเตอรี่ผลิตไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้แร่ลิเธียมในโลกนี้ผลิตกันไม่ทันความต้องการ EV เอาจริงนะตอนนี้คือความต้องการ EV ทั่วโลกพุ่ง แต่ผลิตกันไม่ทันเท่านั้น ผู้ผลิต EV อาจจะเริ่มเอาระบบของการทำ price discrimination ประมูลจองคิวนู่นนี่นั่นเข้ามาเพิ่มเติมครับเพราะถ้าคุณไม่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักซื้อใบจองจะทำการเก็งกำไร เก็บใบจองไว้แล้วขายต่อนั่นคือ way หนึ่งแต่ถ้าคุณไม่อยากเก็บตรงนี้เข้ามาเป็นกำไรของคุณเอง dealer ก็จะทำเองนะครับอีกอันนึงคือถ้าไม่งั้นคุณต้องทำให้การจองนั้นไม่สามารถ cancel หรือไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้ ซึ่งผมว่าบริษัทรถยนต์ไม่อยากทำหรอก เพราะยังไงสุดท้ายแล้วว่าบริษัทรถยนต์อยากให้demand ที่ได้อะเมื่อผลิตรถยนต์ออกมาแล้วรถถูกดูดซับถูกซื้อไปหมด เพราะถ้าไม่หมดมันจะกลายเป็นสต็อกค้างนะครับ ก็น่าจะไม่เห็นปรากฏการณ์นี้เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยากทำจริงๆ แล้วรถมันมีจำนวนจำกัดจริงๆ คุณต้องห้ามโอนสิทธิ์ นี่ก็จะเป็นวิธีในการเล่น เรียนรู้จากเรื่อง Justin Bieber ในการเล่นเรื่องราคา pricing นะครับเพื่อทำให้คุณสามารถชาร์จกำไรได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ และยังไงอุตสาหกรรมอื่นที่คิดว่า pattern มีลักษณะคล้ายๆกัน หรือเจอปัญหาเรื่อง supply constraint คือผลิตของไม่ทันเนี่ยแบบอย่างเงี้ยหรือของไม่จำกัดอย่างคอนเสิร์ตอย่างรถยนต์หรือคอนโดสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็ลองเอาวิธีการ set pricing แบบ Justin Bieber คอนเสิร์ตแบบนี้เอาไปเล่นกันได้ เพื่อที่ทำให้เราสามารถดูดซับสิ่งที่เรียกว่า consumer surplus ในตลาดของเราเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมว่าธุรกิจที่น่าจะไป apply เพิ่มเติมได้ก็น่าจะมีอย่างแฟชั่นอย่างเงี้ยใช่ไหมสินค้ามันไม่ได้เป็นสินค้าที่เหมือนเหมือนกันไปซะทุกอย่างคุณออกเป็นคอลเลกชันคุณออกเป็น ตัวตัวไปอย่างเงี้ยก็เล่นเรื่อง limited edition ก็ได้ luxury brand ก็เล่นได้นะฮะออกมาอะไรแบบนี้ก็สร้างได้ทั้งกระแส PR แล้วก็ในเรื่องของผลกำไรได้มากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคแล้วนั่นก็จะเป็นบทสรุปที่เราเรียนรู้ได้จาก ราคาบัตรอันบ้าคลั่งเรือนล้านของ Justin Bieber นั่นเองนะครับ ใครที่คิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์และอยากให้นักการตลาด คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดโลกแบบนี้มันดีนะฮะ ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมยังไงรบกวนเนี่ยเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกด subscribe ช่องทางเราทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ แล้วก็อยากให้ทำเรื่องอะไรหรือว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านใต้ในช่องตรงนี้นะครับผมกับ Marketing I Can สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ คลิปด่วนมากๆเลย ไม่เรียบร้อยยังไงขออภัยด้วยนะครับ